เซ็งว่ะเพื่อน
เซ็งอะไร
อยากจะมีแฟนน่ะ
โถคุณ มันไม่เหมาะกับคุณน่ะ
แล้วอย่างผมนี่คือต้องเหมาะกับอะไรอ่ะ
ซื้อกินเหมือนเดิมคุณเชื่อผมดี
มันเหงาอะดิ มันเหงา สมัยก่อนเนี่ยจะมีเพื่อนไปซื้อด้วยไง เฮ้ยพูดดิวะ อย่าไปอายคุยกันคุยกันคุยกัน
ไอพีนี่กิ๊กกักกิ๊กกัก
เออคุยกันดิวะ
คนเคยทำมาพอรู้ว่ามันเฮ้ย มันไม่ดี
แอบไปทำป่ะมีป่ะมีป่ะมีป่ะ
ไม่มีนะเพื่อนเอ๋ย
เหรอ
คนเราเนี่ยเอา เอาสิ่ง
ไม่มีนี่คือไม่มีต่อหน้าเพื่อนป่ะวะ
ไม่มีเลย มันมันต้องรู้จักปลงและปล่อยวาง
อยากได้เพื่อนคนเดิมกลับมา
มันไม่ได้แล้วคุณ
ที่เราเคยเจออะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวิดีโอคอลอะมัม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 อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอยากเจอ
อันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพอแล้ว เราอิ่มแล้วเราหยุดแล้ว คือเนี่ย
ไปให้สุดนะเพื่อน
สงสัยกูต้องเป็นคนดีไม่ได้แหละ
เออ เหงาอะหาแฟนหน่อยดีวะ นะเออ
แยกทางกันไป ไปไป
แต่แยกทางได้ไงอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เอางี้ดีกว่าที่คุณเคยไปจีบผู้หญิงแล้วแบบว่าที่คุณเดินนกยางแล้วคุณพูดแบบสุดที่ใจหยุดเลย
เยอะเยอะ
ใช่ โอ้โห เมื่อครั้งก่อนไง
แล้วแล้วที่คุณคุณคุณทำคอแบบพี่เท่งด้วยอ่ะ จำได้ป่ะ เดินนกกระยางพอคุณพูดสุดที่ใจหยุดแล้วก็กลับก็เลยกลับเพราะไม่ได้ชอบ ไปเร็ว
ซ้อมเป็นติ๊กฮีโร่ปั๊บให้มาเดินนกกระยาง มึงก็ทำกับมันได้นะ
สวัสดีครับ
ไว้ใกล้ไว้ใกล้
ครับ
ทำทุกอย่างอะ
สวยจังเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ไปเลยไปเลยไอ้ไปถอยไปเลยทำอะไรเนี่ย
นี่ลูกกูนะเว้ย
อย่ามาแท้โลมนะจะมาทำตลกตลกใส่ลูกชนะฉันไม่ชอบ
เป็นไงได้เบอร์ป่ะ
ไม่ได้เบอร์โทรว่ะตับนี้ว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ไม่เคยพลาดเฮ้ยเออเอางี้ดีกว่า เอาท่าพี่อีท
โอ้โห
ท่าพี่อีทเข้าไปเสร็จปั๊บ
ได้ทุกลาย
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เคยท้อ
ฮ่าฮ่า
ติ๊ก
อ๋อติ๊ก
เอาติ๊กไปรวมกับอีทแล้ว งงแล้วพังแล้วมึง
มึงส่งให้กูตอนนี้กูรัวแล้วเนี่ย
ทำตัวอย่างให้เพื่อนพี่ดูหน่อยได้ไหมพอดีเพื่อนพี่ไม่ค่อยถนัด เดินแบบอ่าง พูดแบบพี่ติ๊กชิโร่นะแล้วเดินกลับมาแบบแบงค์วงแคส ไปลุกไป
สวัสดี โอ้
ผมชอบคุณมาก
จำไว้จำไว้
คุณชอบผมหรือเปล่า
ขอแบบพี่เท่ง เออ กลับมาแบบแบงค์วงแคสเขาไม่สนใจ เสียใจ เอ๊ะแต่เขายิ้มมีความสุขแบบเต้นแบบพี่ดง
เอาไป
โอเคเพื่อนเฮ้ยเพื่อนตกลงเขาสนใจเราไหมวะ
เฮ้ย นี่ลูกกู
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.